อ่ะโอเค เนาะอันแรกก็อันนี้ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ อันนี้พอเราเริ่มต้นการใช้งานในส่วนของตัว AutoCAD นะครับ for Mac ของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะเราเช็คในเรื่องของตัว text style นะครับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือไม่มีปัญหา นะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในเรื่องของหน้าต่างการใช้งานก่อนนะครับ ตัวแรกที่ผมให้ดูก็คือหัวข้อไฟล์ อ่าตัวนี้เราจะใช้งานหลักๆก็คือ Open ก็คือการเปิดไฟล์นี่แหละ นะครับ จากนั้นก็จะมีการนำเข้าไฟล์ก็คือ Import นะครับ แล้วก็จะมีการเซฟไฟล์ แล้วก็จะมีการเอาไฟล์ออก อันแรกก็อันนี้ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ อันนี้พอเราเริ่มต้นการใช้งานในส่วนของตัว AutoCAD นะครับ for Mac ของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะเราเช็คในเรื่องของตัว text style นะครับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือไม่มีปัญหา นะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในเรื่องของหน้าต่างการใช้งานก่อนนะครับ ตัวแรกที่ผมให้ดูก็คือหัวข้อไฟล์ อ่าตัวนี้เราจะใช้งานหลักๆก็คือ Open ก็คือการเปิดไฟล์นี่แหละ นะครับ จากนั้นก็จะมีการนำเข้าไฟล์ก็คือ Import นะครับ แล้วก็จะมีการเซฟไฟล์ แล้วก็จะมีการเอาไฟล์ออก นะครับ ในรูปแบบของการเอาไฟล์ออก แล้วก็ถัดมาตรงนี้มันจะมีคำว่า plot plot style print แล้วก็มี batch plot อันนี้เรียกว่าเป็น batch plot หรือว่า plot แบบ public นะครับ ในการทำงานแบบ advanced อะพวกบ้านชั้นหนึ่งบ้านสองชั้นที่มีแบบเยอะๆ จะใช้ batch plot อ่าแต่ว่า plot style ทั่วไป อันนี้เราจะได้เรียนในในคอร์สเรียน basic พื้นฐานอยู่แล้ว นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ถัดมาก็คือเรื่องของ edit edit เนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้งานหรอก เราจะใช้แถบเครื่องมือจาก แคด แทนนะครับ พวก copy นะครับพวก
ค่ะ
การ select งาน view ตัวนี้เราจะได้ดูในบทที่ หก ด้วยนะครับ ในเรื่องของการปรับมุมมองนะปรับมุมมองว่าจะมีมุมมองแบบไหนบ้างนะครับ insert นะครับ insert ตัวนี้จะใช้งานในกรณีที่เราต้องการเอาไฟล์ พี ดี เอฟ ข้างนอกเข้ามาเพื่อทำการแปลงค่า
ค่ะ
นะครับทำการแปลงค่า อย่างเช่นในแบบบ้านมาลูกค้าส่งแบบบ้านมา เราเราจะแปลงค่าจาก พี ดี เอฟ มาเป็น AutoCAD ได้เลยไหม ก็ต้องเช็คข้อมูลก่อน นะครับ หรือการเอาโฉนด จากภาพถ่ายดาวเทียมเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการปรับเป็นปรับเป็นไฟล์ อ่า image นะฮะ เป็นไฟล์ image นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เป็นไฟล์ image นะครับ แล้วก็เข้าสเกลแบบ อาจจะใช้ในกรณีของการทำพิกัดแบ่งแปลงนะฮะ อันนี้ที่อธิบายให้ฟังเนี่ยคือเราจะได้ทราบก่อนว่ามันมีเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างในการใช้งาน เอาโฉนดมาทำพิกัดแบ่งแปลงเข้าสเกลแบบวางลงในโฉนดนั้นนั้นเลยว่าเฮ้ยโครงการนี้วางได้กี่หลัง อ่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้มันจะค่อนข้างลึกลึกลึกลงไปนิดนึง
อืม ค่ะ
เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับรูปแบบของการทำอสังหานะครับ
ค่ะ
Format อันนี้เราจะได้เรียนในบทที่ ห้า นะครับ Tool ตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้งานมากมายนะครับสำหรับ Tool เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เองเนี่ยเราจะใช้งานนะครับจากการปรับแต่งใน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 หน้าต่างการใช้งานเป็นหลักพวก menu bar พวกไอคอนพวกอะไรต่างๆนะครับ แต่ก็อาจจะมีการมากล่าวถึงเป็นบางส่วนเป็นบางจุดนะครับ อย่างเช่น Express Tool ฟังก์ชัน Express Tool มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
Break Line Symbol อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีมาพูดถึงการ export attribute text นะครับเวอร์ชันก่อนๆจะไม่มี export attribute text attribute text เนี่ยมันจะต่างจาก attribute ทั่วๆไปนะครับ ดังนั้นการแก้ไขแบบถ้าสมมติว่าเป็นแบบถ้าเราเรียนในหลักสูตร Advanced บ้านชั้นหนึ่งบ้านสองชั้นเนี่ยการเอาแบบของลูกค้ามาแก้เนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ข้อมูลของเขาสูญหายหรือเปล่าในการแก้ตัวหนังสือ พวกอะไรประมาณนี้นะครับอ่า Express Tool นะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้จะเรียกว่า Express Tool มันจะมีฟังก์ชันบางตัวที่ที่มีผลในลักษณะของการทำในเชิงลึกอ่าอย่างเช่น Super Hatch ผมดีไซน์แบบบ้านให้ลูกค้า แล้วผมจะใส่pattern ใหม่ นอกเหนือจาก hatch ที่โปรแกรมมีให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นแบบนี้ เมนู draw อันนี้หลักๆใน basic พื้นฐานที่เราจะเรียนกันในบท สาม นะครับ Dimension อันนี้จะได้เรียนในบท แปด นะครับ ในเรื่องของ Dimension Modify นี่จะเป็นบท สี่ นะครับผมประมาณนี้อันนี้คือหลักๆในแถบ menu bar ทีนี้เรามาดูในแถบ Ribbon แถบ Ribbon ก็จะเริ่มจากด้านบนนะครับ ตรงหัวข้อไฟล์เนี่ย อันนี้จะเป็นใน AutoCAD ในในในฝั่งของ Windows เขาจะเรียกว่าเป็น Customize Quick Access Toolbar เนี่ยครับ พวกนี้นะครับ คือ Customize Quick Access Toolbar คือมันจะเป็นมันจะเป็นรูปแบบที่เราจะเห็นว่ามีการใช้งานบ่อยๆอ่าอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
Open อ่า New นะครับ เปิดใหม่ Open ไฟล์ที่มีอยู่ Save ธรรมดา Save as Undo Redo Plot อ่า นี่นะครับ Plot อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Public Plot หรือ Batch Plot นะนะครับ พวกนี้ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ
ค่ะ
อันเนี้ย Set up Page พวกอะไรเงี้ย บางตัวเราเราจะไม่เข้ามาปรับแต่งจากตรงนี้นะครับ เราจะมาใช้งานจากหน้าต่างนี้แทนนะครับ ถัดมาก็จะมีในเรื่องของ Viewport จริงๆ ชื่อของเขาจะเป็น Viewport Configuration List นะครับ มีการตั้งรูปแบบของการทำ Viewport แบบ Single Viewport นะแบบอื่นๆ อ่ะอันนี้ก็จะค่อยได้ดูเป็น guideline ไป ถัดมาตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็น Mesh Property นะ เป็น Mesh เป็นเป็น Property นั่นแหละนะครับ จริงๆก็เป็น Property ตัวหนึ่ง แต่หน้าต่างการใช้งานจากฝั่ง Mac กับ Windows จะคนละอย่างกัน ดังนั้น
อืม
ลืมไปเลยนะฮะ ถ้าเราจะถ้าเราคิดว่าเราจะใช้จาก Mac แล้วกลับไปใช้ Windows ให้มันคล่อง ต้องใช้เวลาในการปรับจูนกันพอสมควรอยู่นะ อันนี้อันนี้ต้องต้องดูนิดนึงนะครับ
อืม
ต้องทำใจนิดนึง โอเค อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับแถบ Windows ทีนี้มาดูในเรื่องของ Classic นะ อันนี้ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าเป็นหน้าต่าง Classic ก็คือเป็นแถบเครื่องมือที่จัดย้ายได้นะจัดย้ายได้นะครับ เริ่มจากเมนู Draw อันนี้คือไอคอนนะครับ อันนี้คือไอคอน หลักการเดียวกันกับ
ค่ะ
Draw ที่อยู่ตรงนี้ อันเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่า สังเกตดูว่าถ้าจุดไหนนะครับ มีลูกศรนี่นะครับ
ค่ะ
แสดงว่ามันจะมีพวกคำสั่งค้างอยู่อ่านะครับ
ค่ะ เครื่องมือ
มันจะมีคำสั่งมากกว่านะฮะเราจะเรียกว่ามากกว่านี่นะครับ
ค่ะ
เนี่ยพวกนี้มากกว่าที่ที่เห็นอยู่นะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะก็จะมีรายละเอียดพวกนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
คือคลิกค้างไว้นิดนึงก็จะเห็น
ค่ะ
เริ่มจากผมอธิบายแบบนี้นะครับ ตรงช่อง draw อันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าอยู่ในเมนู draw hatch อันนี้จะเป็นรูปแบบของการใส่ pattern ตัวที่มีตัวที่
ค่ะ
มีผลตัวที่อยู่ในฟังก์ชันเดียวกับ hatch เราเรียกว่าเป็น gradient อ่า ตรงนี้นะฮะ แล้วก็
อืม
น่าสนใจว่ามันมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งอยู่ในนี้ชื่อว่า region อ่าไอ region นี่แหละเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง
ค่ะ
สอง ดี ไปหา สาม ดี ในการสร้าง อ่า surface สร้างหน้าตัด สมมุติว่าจะขึ้นขึ้นคานสักคานหนึ่ง
อืม
มีเขียนคานไว้คานหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ใช้คำสั่งนี้ในการช่วยในการดึงขึ้นรูปก็ได้ เพื่อหาปริมาตร
ค่ะ
นะเพื่อหาปริมาตร
อืม
นะครับ การหาปริมาตรเนี่ยจริง ๆ แล้วส่วนใหญ่เองมันมีหัวข้อ tool อยู่ตรงนี้ มันจะมีคำว่า inquiry อยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วมันก็จะมีในเรื่องของการหา
ค่ะ
volume ปริมาตร area โน่นนี่นั่น อันนี้ถ้าถ้าถ้าในหลักหลักหลักสูตรของพวก ทำ shop เนี่ยต้องต้องเข้ามาพิจารณาเป็นพิเศษเลยพวกนี้ นะครับ
ค่ะ
ในฝั่งของ <coughs> ในฝั่งของ Windows เนี่ยเขาจะมีไอคอนที่ให้เห็นชัดๆเลย นะครับ ประมาณนี้ โอเค ถัดมานะครับ อันนี้บล็อกอ่าเรามาดูบล็อก บล็อกเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานในตอนนี้ก็จริง แต่ว่าบล็อกเนี่ยมันมีในเรื่องของ การ คือในใน AutoCAD ลักษณะการรวมชิ้นงานเข้าด้วยกันจะมีอยู่ สอง แบบ นะครับ มีกรุ๊ปมานะกรุ๊ปกับบล็อก
ค่ะ
ซึ่งบล็อกเนี่ยมันจะไปมีผลกับรูปแบบที่
ค่ะ
ที่สมมติว่าเราเราไปตั้งชื่อเราไปสร้างเราไปอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปมีผล
ค่ะ
คือมันจะเซฟประวัติของตัวตัวไฟล์ตัวนั้นไว้ในเครื่องด้วย
ค่ะ
ถ้าอยู่ดีๆไฟล์ตัวนี้หายเรามาหาข้อมูลจากบล็อกหรือ insert บล็อกเข้ามา มันก็จะจะ เจอประวัติของตัวนั้นนะครับ เราเรียกว่าเป็นเป็นช่องบล็อกเดี๋ยวนี้ก็อาจจะได้พิจารณาละเอียดนิดนึง
ค่ะ
ถัดมา modify อันนี้คือบท
ค่ะ
สี่ นะครับ อย่าลืมนะครับ draw นี่คือบท สาม ที่จะเน้น modify คือบท สี่ นะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของคำสั่งต่างๆที่ใช้งาน
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีในเรื่องของ text text ที่เราจะ text ในใน AutoCAD จริงๆเนี่ยตามหลักนะครับ ที่เราเน้นการใช้งานเนี่ย มันจะมี mtext อันนี้เราเรียกว่าเป็น text ธรรมดานะครับ กับเป็นลักษณะของ
ค่ะ
single line text คือตัวนี้ ขอขอจำไว้แค่นี้นะฮะ
ค่ะ
ตัว mtext คือตัวนี้ นะครับ อันนี้คือ single line text นะครับสองตัวนี้ใช้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวบท ห้า กับบทที่ เจ็ด จะได้ดูละเอียดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถัดมา dimension นะครับ dimension ในรูปแบบของ dimension นะอันนี้เป็นรูปแบบของ dimension นะครับที่จะต้องอดูในเรื่องของการใช้งานนะครับ อันนี้บท แปด จะได้ใช้งาน leader อันนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนของ dimension เหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าเขามีลักษณะการปรับแต่งทั้ง dimension แล้วก็ leader มีคำว่า annotative เข้ามาเกี่ยวข้องในในลักษณะของการทำงานแบบเชิงลึก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เราจะเราจะดูในเรื่องของรายละเอียดที่ที่ที่จะช่วยเราดูในเรื่องของพื้นฐานนะครับ โอเค ถัดมาจะเรื่องของ
ค่ะ
table นะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
table อันนี้ table เนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของตารางรายการ ตารางรายการแบบง่ายนะฮะ ตารางรายการแบบง่าย
ค่ะ
คือทำตารางรายการแบบง่ายๆขึ้นมาได้ไหม อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น AutoCAD ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะ สองพันยี่สิบสอง ไม่แน่ใจว่าเขาใส่เขาใส่เอ่อเขา list มาให้หรือยังนะครับเขา list เขา list คือฟังก์ชันในการคำนวณหาจำนวนชิ้นงานที่อยู่ในแบบนะ อันนั้นก็จะดีมากนะครับผม
ค่ะ
โอเค ฝั่งด้านนี้นะครับเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นไอคอนที่เป็น menu bar ตัวหนึ่งแต่ในในเวอร์ชันก่อนเราเรียกว่าเป็น CAD Classic ซึ่งหน้าต่างการใช้งานจะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ดูตรงนี้นิดนึงฝั่งด้านนี้
ค่ะ
อันนี้นะครับในรูปแบบของเอ่อเราเรียกว่าเป็นเราเรียกว่าเป็นถาดเป็นเทนะที่ถ้าเราเลื่อนมาออกมาเนี่ยคลิกนอกปุ๊บมันจะหายเข้าไปนะครับนะครับพอกลับเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ทีนี้มาดูจุดถัดมานะครับ อันนี้คือในส่วนของเราเรียกว่าเป็น work เราเรียกว่าเป็น workspace นะครับ workspace เนาะตอนแรกอันนี้คือ drafting ที่ผมอธิบายไปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า workspace ของ สาม ดี อันนี้เราจะเราจะไม่ได้มาอธิบายละเอียดมากนักให้ให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับว่ารูปแบบการใช้งานของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ในในในส่วนตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้การปิด
ค่ะ
อ่าการปิดนะครับ มันจะมีหัวข้ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติผมกดมาที่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วผมปิดหน้าต่างไป ลักษณะการปิด
ค่ะ
อันนี้คือสัญลักษณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคือมันจะทำเนื่องจากว่าตัว Mac เนี่ย เราอย่าลืมว่าส่วนใหญ่เนี่ยหน้าต่างการใช้งานของเขามอนิเตอร์ของเขามันจะเล็กอยู่แล้ว
อืม
รูปแบบการตั้งค่าก็เราสามารถตั้งค่าเพิ่มได้ว่าเออผมจะเซตเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วผมจะจำเอาเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าต้องการขยายใหญ่ก็จะจะเห็นออกมาแบบนี้
ค่ะ
แล้วแล้วแต่นะแล้วแต่ความถนัดมากกว่านะครับ อันนี้คือโดยโดยรูปแบบการปรับแต่งทั่วไป
ค่ะ
ทีนี้ดูต่อนะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะเปิดตัวที่สองมาเทียบเคียงด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ อันนี้คือตัวแรกในเรื่องของ check text นะครับ ตัวนี้ก็ check text เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าให้ดูปัญหาที่จะตามมาอีกเคสหนึ่ง
ค่ะ
นี่นะครับ นี่แหละ อันนี้เรียกว่าเป็นภาษาต่างดาว
อ๋อค่ะ
อืม เค <coughs> รื่องหมายคำถามแน่นอนมันอ่านไม่ออก เครื่องหมายคำถามเนี่ยมันอ่านไม่ออกแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวนี้เองเนี่ยมันจะมีในเรื่องของภาษาที่อ่านไม่ออกแล้วเรียกว่าเป็นภาษาต่างดาว ฝั่ง Windows เนี่ยเจอปัญหาตรงนี้ เจอปัญหาตรงนี้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่ะทีนี้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีการผมจะมาที่ format นะครับ text style text style จะถูกเปิดขึ้นมาแบบนี้ ตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าเป็นแบบ คือตามหลักเนี่ยเขาจะเอาเอาหน้าต่างของในฝั่ง Windows เนี่ย เราจะเรียกว่าเป็น annotate annotate เนี่ยจะเป็นช่องหน้าต่างที่โชว์โชว์หลาอยู่ใน workspace เลยนะครับ โชว์หลาอยู่ในนี้เลยว่าสไตล์ที่อยู่ในไฟล์นี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
Mac ไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าเขาจะใช้พื้นที่ให้ได้ประโยชน์มากที่สุด จะไม่เอามาติดแปะไว้แบบเหมือน Windows ดังนั้น
อ๋อค่ะ
น้องๆเองจะต้องเข้าใจก่อนว่า format เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทที่ห้าเนี่ยนะครับ เวลาคุณคุณจะเช็คอะไรเนี่ย คุณจะเปิด format เปิดตรงจุดไหนเพื่อจะเช็คข้อมูลนั้นๆ อย่างกรณีผมจะเช็คในเรื่องของ text style ผมก็ไปที่ format เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาที่ text style
เอกอ่าค่ะ
อืม ตอนนี้ในไฟล์ที่โปรแกรมนี้มีให้ก็จะบอกว่าไฟล์ที่คุณเปิดอยู่นี้นะ มีสไตล์หนึ่งชื่อว่า annotative เดี๋ยวอันนี้เราผมจะไม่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 อธิบายเยอะเพราะมันอยู่ในคอร์สเบสิกพื้นฐานอยู่นะครับ สไตล์ทั่วไปก็คือสไตล์ที่เราเห็น annotative ไอ้พวก text พิเศษเนี่ยไอ้พวก text ที่มีอันนี้มันจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับสเกลอยู่ข้างหน้าเขา เห็นไหมฮะ
ค่ะ
คือตัวนี้เนี่ยครับ คือตัวนี้ แต่ตัวอื่นไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มีนะครับ ดังนั้นในเรื่องของรายละเอียดพวกนี้นะครับ
ค่ะ
มันก็คือส่วนหนึ่งที่ผู้เรียนจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยเปิดไฟล์ขึ้นมา คุณจะต้องทำอะไรกับไฟล์นั้นได้ แล้วจะต้องรู้ก่อนว่าไฟล์นี้มีฟอนต์อะไรบ้าง ขอจำไว้ว่าในเครื่องเราจะมีฟอนต์เทคที่เรา standby ไว้
ค่ะ
ดังนั้นเรามีฟอนต์อะไรก็ช่างที่อยู่ในเครื่อง
ค่ะ
เมื่อลูกค้าส่งสไตล์เทคมาตรงกันโปรแกรมจะทำการอ่านนะครับ
ค่ะ
โปรแกรมจะทำการอ่าน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ตัวที่ลูกค้านะครับ ตัวลูกค้าใช้นะใช้เขียนนะครับนี่นะฮะเราดูแบบนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะ annotate annotative นี่นะครับ อันนี้คือสไตล์ที่เขาใช้ก็จะเป็น Arial นี่นะครับ Roman ก็ถูกเรียกว่าเป็นโรมันอยู่แล้ว Standard นะ อันนี้ก็เป็น Arial ฮะ ไทยนี่มาดูนะครับ ลูกค้าใช้คอเดีย
ค่ะ
อ่ะอันนี้ใช้คอเดียแล้วสังเกตดูนะ ว่ามันมีสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจแสดงว่าฟอนต์นี้มีปัญหาแล้ว
ค่ะ
อ่านึกออกไหมฮะเนี่ยฟอนต์นี้มีปัญหาแล้ว ดังนั้นเวลาเราเวลาเราเลือกใส่นะครับ เวลาเราเลือกแก้ไขปัญหา โดยส่วนใหญ่เองเนี่ยอันนี้อันนี้คือฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ ฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่อยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือตัวที่เราจะสามารถนะครับเอาเอามาแก้ไขนะครับ ตัวปัญหาตัวสระอ่าไม่ใช่สิตัวภาษาต่างดาวนี้ได้ แต่แต่สังเกตว่าแต่สังเกตว่าไฟล์แรก
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง มันไม่ได้มีปัญหาเครื่องหมายคำถาม
ค่ะ
นะครับ ทั้งทั้งที่ไฟล์แรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกไฟล์อื่นๆ แล้วก็จะมีไทยสารบัญด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ มีพวกสไตล์ไทยสารบัญ
ค่ะ
แต่สังเกตว่าในเนี้ยมันมีไฟล์เขาเรียกว่าไทยสารบัญนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้ามีไทยสารบัญหรืออะไรต่างๆอยู่ในนี้นะครับ โปรแกรมเนี่ยเหมือนมันมันก็เหมือนกับจะพยายามแก้ไขปัญหาให้ อ่า เหมือนกับพยายามแก้ไขปัญหา
มันก็จะเปลี่ยนฟอนต์เป็นไทยสารบรรณอย่างเงี้ยค่ะ
คืออ่าถูกต้องบางครั้งจะต้องใช้แบบนั้น แต่บางครั้งไม่สามารถแก้ไขได้ ในลักษณะที่ว่าเขากำหนดเลยว่าจะต้องใช้เป็นนามสกุล S H X ไทยสารบัญไม่ใช่นามสกุล
ค่ะ
S H X นะครับ ไทยสารบัญเป็นเป็นสิบสาม
ค่ะ
ฟอนต์ไทยแห่งชาติที่เป็นเป็นฟอนต์ที่ใช้ได้ทั้งเครื่องเลย ทั้ง Win ทั้ง Excel ทั้งอะไรโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แคดก็เอามาใช้เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
S H X เนี่ยจะเป็นนามสกุล แต่เป็นนามสกุลของฟอนต์ที่ใช้เฉพาะของ Text นะครับ ใช้เฉพาะของ Text เราลอง test แบบนี้ง่ายๆ ถ้าสมมติว่าผมกดไปที่ตัวไทยตัวนี้นะครับ P S K นี่นะครับ ผมใช้เป็นไทยสารบัญ P S K นะครับ ผม apply นะครับ แล้วผมกด close ออกไป จะสังเกตว่าเห็นไหมฮะ ผมใช้เป็นไทยสารบัญ P S K แต่ตัวแต่ตัวเนี้ยแต่ตัวของเครื่องเนี่ยนะครับ ก็รับเหมือนกับรับค่านะ แต่ยังอ่านไม่ออก
ค่ะ
เห็นไหมฮะ มันรับค่าแต่อ่านไม่ออก แสดงว่าตัวนี้เป็นฟอนต์ภาษาไทยที่ถูกตั้งขึ้นมาต่างหาก อ่า ถูกตั้งขึ้นมาต่างหากนะ เรา test แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเคสกรณีนี้ เป็นเคสในลักษณะนี้นะครับ ผม เดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยวขอพักหน้าจอลงมาก่อน ขอพักหน้าจอลงมาก่อนนะครับ พักหน้าจอตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ครับ พักหน้าจอ โอเค เราดูแบบนี้นะครับ ตอนนี้โดยหลักๆนะครับ ผมจะเปิดตัวแป๊บหนึ่งใน อ่าโอเค อันนี้เราจะเอาฟอนต์เข้ามาเนาะ เราก็มาเปิดแบบฝึกหัดนะครับ
ค่ะ
ก็ไปดูที่ S H X นะครับ ตัวที่จะใช้งาน อ่ะ เปิดหน้าต่างนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ปื๊บ เปิดหน้าต่างนี้ก่อน จากนั้นก็ไปที่แอปพลิเคชัน นี่ Autodesk นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวอร์ชันที่ใช้ คือ คืออันเนี้ยต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงถ้าสมมติว่า
อืม ค่ะ
มันเคยมีเครื่องที่ อ่า มันเคยมีซอฟต์แวร์ที่เคยลง มัน มัน บางครั้งมันจะทิ้งประวัติไว้ เรา เราอย่างงงนะ ขอ ขอให้ดูตัวที่ใช้ล่าสุดเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ขอให้ใช้ตัว
ค่ะ
ใช้ตัวล่าสุดเป็นหลัก
ค่ะ
จากนั้นก็ไปที่ตัวนี้นะครับ ไปที่ตัวที่ใช้ล่าสุด แล้วก็ไปที่หัวข้อตัวนี้นะฮะอ่ะลองลองลองเลื่อนเมาส์ไปที่ AutoCAD นะครับอ่ะผมอยากให้ลองทำเอง คลิกขวา
ค่ะ
คลิกคลิกขวานะครับ แล้วไปจะมันจะขอให้มันโชว์โชว์แพ็กเกจเนี่ยโชว์
ค่ะ
package content เนี่ย ตัวที่สองครับ คลิกครับ
อันนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ โอเค แล้วก็ไปที่ content ครับ
อ๋อค่ะ
อ่าลองคลิกที่ content อันนี้จะขอเนี่ยฮะ มันจะเป็น resource ครับผมกดที่ resource ตัวล่างสุดครับ
ค่ะ
ถูกต้องนะครับ ไปลากลงไปข้างล่างเลยก็ได้ มันจะเป็น F F อ่า
ค่ะ
font นะฮะเป็น F font นั่นแหละครับ F font แล้วก็เราก็ดับเบิลคลิกไปที่ F font นะครับ
อืม
อ่า แล้วมันก็จะมีพวกนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แต่แต่ว่า อ่า แต่แต่มันมีแยกนะ มันมีแยกก็คือ เอช เอช เอ็กซ์ กับ ที ที เอฟ นะ มันมีมันมีแยกเหมือนกันนะครับ
ค่ะก็ต้องแยกโฟลเดอร์ให้ถูกต้อง
อ่า อันนี้จะเป็น อ่า ใช่ใช่ มันจะเป็นเหมือนกับ ถ้าเราจำได้มันจะเหมือนกับพวกไทยสารบัญ บี เอส เค ใช่ไหมที่ที่เป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
โอเค เราก็ปิด อ่า อันนี้คือเทคนิคการลงนะครับ เทคนิคการลงฟอนต์นะครับผม
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ปิดออกไปได้เลยครับ ปิดไปก่อน แล้วก็เปิด AutoCAD ขึ้นมา อ่า ผมลืมอีกนิดนึง ทำไมผมถึงให้ปิดซอฟต์แวร์ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าปิดซอฟต์แวร์เสร็จปุ๊บ มันจะเป็นการรีระบบ อ่า มันจะเป็นการรีเซ็ตระบบของมันด้วยด้วยโดยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าไม่ปิดนะ
อ๋อ โอเค
มันอาจจะเหมือนกับเสียเวลาที่จะส่งเข้าไป
ค่ะ
เพราะมันมันไม่ได้รีรีระบบให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาเลยครับ
โอเคค่ะ
โอเค นะครับ
ต้องเปิดจากไฟล์แบบฝึกหัดป่ะคะ
อ่าแบบตัวที่สองก็ได้ครับ เปิดขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะมา test นะครับว่าตัวไทยที่ผมเอาเข้ามาสองตัวเนี่ย มันเข้ามาในเครื่องหรือยังโอเค นะครับ ทีนี้เราจะมาใส่นะครับอ่าทีนี้ขอไปที่ format ด้านบน เมื่อกี้ผมให้ดูแล้ว format ด้านบน ถูกต้องครับผม text style ลงมาหัวข้อ text style ใช่ครับ โอเค โอเค คลิกไปตรงคำว่าไทยตัวแรกก่อน T H A I เนี่ยนะครับผม จากนั้นไปหาไปหาคำว่าไทยที่ผมเอาเข้ามานะครับ
ค่ะ
หาตัว T T ไทยนั่นแหละนะครับ ครับผม อ่า ลงมาครับ ลงมาอีกครับ โอเค สักครู่ครับจะมีหนึ่งกับสองนะ
อันนี้
จะมีหนึ่งกับสองขอ ขอเอาที่หนึ่งก่อนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
กดที่หนึ่งแล้วกด apply ครับผม อ่า กด close ออกไปครับ โอเค ทีนี้ลองไปเช็คดูใหม่
อืม
ขอเช็คดูใหม่นิดนึง ตอนนี้มันอ่านออกแล้วไม่เป็นไร อันนี้ปล่อยปล่อยไปก่อน ขอไปเช็คดูใหม่ที่ format อีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
text style โอเค นะครับผม อ่ะคราวนี้ขอติ๊กที่ไทยแล้วจะมีคำว่า
ค่ะ
Eng ไทย English เนี่ยฮะข้างล่างครับผม อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งอ่า ยังเป็น ยังเป็น คือ คือทุกตัวที่มัน คุณมิ้วดูแบบนี้ ทุกตัวที่มันมีการฟ้องเห็นไหม พอดีหน้าจอมันเล็กมันจะไปฟ้องเครื่องหมายตกใจใช่ไหม
ค่ะอันนี้ก็
อันนี้เราใส่เข้าไปเลยใส่ไทย
ค่ะ
อันนี้ขอลองใส่ไทยสองเข้าไป นะ ใส่ไทยสองเข้าไปด้วย
ใส่เข้าไปก็คือ
หาไทยสองเมื่อกี้
ไปหาไทยสอง
ถูกต้องครับ ไทยสอง
คือปกติเวลาลงอะค่ะเราต้องลงทางไทยแล้วก็ไทย อังกฤษ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ อันนี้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 แยกก่อนนะ อันนี้แยกก่อนนะครับ ตัวแบบฝึกหัดที่
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง เราเราเราเป็นเหมือนกับการตั้งสมมุติฐานว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆ
ค่ะ
ผมรับไฟล์ลูกค้ามาแล้วผมไม่สามารถอ่านไฟล์ลูกค้าออก
เราเป็นอืมค่ะ
อ่า นะครับ เราก็จะเลือกวิธีการแก้โดยเข้ามาที่ text style ตรง format นะครับ แล้วก็มาหาดูว่าฟอนต์ไหนที่มันมีปัญหา
ค่ะ
ซึ่งฟอนต์ที่มีปัญหาคือฟอนต์ที่เราคลิกไปแล้วเราเจอเครื่องหมายตกใจสีเหลืองนั่นแหละ นะครับดังนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาสระภาษาต่างดาวเนี่ยเราก็จะใช้
ค่ะ
ไทยไอ้สองตัวที่ผมเอาเข้ามา อันนี้คือเทคนิคง่ายๆ ในการแก้ปัญหานะครับ ประมาณนี้
คือเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนฟอนต์นะคะอย่างเช่นฟอนต์ที่มีปัญหาคือคอเดียแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไทยหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าเปลี่ยนมาเป็นไทยแต่ว่า ก่อนหน้านั้นอ่าขอขอเป็นไทยสองโทษทีฮะไทยหนึ่งเราใส่ที่ไทยธรรมดาไปแล้วอ่านะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมให้
ค่ะ
test ไปแล้วว่าผมใช้เป็นไทยสารบัญ พี เอส เค มันแก้ปัญหาไม่ได้นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
อ่าดังนั้นเวลาจำไว้เลยว่าถ้าเป็นสระอืมอ่าเป็นภาษาต่างดาวเนี่ยสองตัวนี้เอาอยู่ไอ้ไทยหนึ่งไทยสองนี่เอาอยู่
ค่ะ
ซึ่งจะอยู่ในชุดคอร์สเรียนที่ผมส่งให้นั่นแหละนะครับ โอเคกด apply เลยครับกด
ค่ะ
apply ได้เลย
เวลา apply ก็คือจะเปลี่ยนทั้งไฟล์เลยใช่ไหมคะ
คือคือ apply นี่ก็คือยอมรับยอมรับมันก่อนนะแล้ว close ออกไปเสร็จปุ๊บ พอปิดโค้ดออกไปปุ๊บ ตัวที่ในโปรในไฟล์เนี้ยมีการใช้ไทยอยู่ที่ไหนมันจะไปเปลี่ยนให้ทันที แต่บางครั้งแต่บางครั้งอาจจะไม่อัตโนมัติ
ค่ะ
ถ้าลองทำดูแล้วไม่อัตโนมัติ ให้เราพิมพ์ R E อ่ะพิมพ์เลยครับ R E enter ครับ R E enter จะเป็นการขอขอ reset ไฟล์นี้ใหม่รอบหนึ่ง reset สั้นๆเฉยๆนะฮะ reset เขาเรียกว่าเป็นการล้างหน้าจอ นะครับ เป็นการล้างหน้าจอเฉยๆนะครับ R E enter นี่นะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็อ่านภาษาอ่านอ่านอ่านไฟล์เขาออกแล้ว นะครับโอเคเนาะอันนี้ก็คือ
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง นะครับในเรื่องของการอ่านไฟล์ อันนี้ทำครั้งเดียวจบครับในเรื่องของการ เอาไปใส่นะ ซึ่งบทที่ ห้า
อ๋อ
บทที่ ห้า เองเนี่ยก็เหมือนกันแหละ บทที่ ห้า ก็เหมือนกัน บทที่ เจ็ด ก็เหมือนกันนะครับ ที่ผมให้ทำตรงนี้ก่อนว่าเดี๋ยวบทที่ ห้า เราก็จะไม่ต้องไปไปพะวงเรื่องของเทค